โอเคครับ ตอนนี้ก็ผม เอ เอ็น เค Gaming วาย ที อีกแล้ว โอ้ จะเรียกชื่อช่องกูไม่เรียกยากช่างมันเถอะ วันนี้ผมก็จะมาเอ่อสอนทำตัวเกมลื่นนะครับนะ สอนทำตัวเกมลื่น กูแบบดาบงนามาแบบไปก๊อปตัวเกมเขามาตัวเองทำไม่เป็นหรือเปล่า ผมทำเป็นนะครับ แต่ไม่มีเวลาทำเนาะ ก็เลยไปก๊อปเข้ามาก็ โอเค ครับไปอย่างแรกเข้าไปที่ Google นะครับ อ่า เข้าไปที่ Google เราต้องไปหาโหลดตัวเกมมาก่อนนะครับ เดี๋ยว นี่ผมค้นหาแอปตัดต่อ อันนี้หนังโป๊ไม่มีหรอกไอ้พวกโง่นะครับ อ่า อย่างแรกพิมพ์ไป Roblox นะครับ Roblox แล้วก็ เอ พี เค ด้วยนะครับ นี่ Roblox เอ พี เค นะครับ ก็เว็บไหนก็ได้ แต่ผมแนะนำเว็บนี้แล้วกัน Roblox เอ พี เค นี่ครับ ก็จะเป็น เอ พี เค แบบนี้เนาะ ดาวน์โหลดไปเลย อ่า ดาวน์โหลดมาเลย โอเค ดาวน์โหลดมาท่านแน่มันไม่มีอะไรหรอกไอ้พวกโง่ ไม่ต้องหาหนังโปงหนังโป๊หรอกทุกคน อืม ผมไม่เคยดูหนังโปงหนังโป๊อ่ะ นะ มีผู้ติดตามใหม่ด้วย โอเคนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วก็ไม่ต้องติดตั้งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอลบตัวเกมเก่าทิ้งทิ้งไปเลยเนาะ เพื่อความแบบจะได้แบบเข้าใจง่ายๆนะครับนะ โอเค เอาค้าง เอา โอเค แล้วก็เข้าไปที่แอปสีเขียวนี้นะครับ กดเข้าไป เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ให้เนาะ เข้าไปที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วคุณจะทำตรงนี้เลยก็ได้ เดี๋ยวผมขอลบ ลบอันเก่าทิ้ง ลบอันไหน อันไหนที่ไม่เกี่ยวผมลบทิ้ง เดี๋ยวผมขอย้ายไปที่ช่องทำตัวตัวเกมเลยแล้วกันนะวะ ทำตัวเกมลื่นครับ อ่ะ อย่างแรกนะครับ กดค้างนะครับ กดไปที่รูปดินสอนะครับ ปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนข้างหลัง ลบ เอ พี เค ออกนะครับ เปลี่ยนเป็น แซด ไอ พี นะครับ ปุ๊บ อ่า จากนั้นก็กด กดหนึ่งครั้งครับ แล้วกดรูป รูปดวงตานะครับ กดเข้าไปปุ๊บ แล้วก็หา ไหนว่า ไหนว่า หาก่อน นี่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 กดข้างบนสุดนะครับ คือ access access นะครับ กดเข้าไปข้างบนนะครับ ปุ๊บ แล้วกดนี้มานะครับ คุณจะ copy หรือว่าตัดก็ได้นะครับ ผม copy ออกมา กด แล้วกดวางไปเลยนะครับนะ วางไปเลย ปุ๊บ <coughs> โอเค พอกดวางไปแล้วเนี่ย ให้คุณกดค้างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ ปรับเปลี่ยนจาก โอ บี บี เป็น แซด ไอ พี เหมือนเดิมนะครับ แซด ไอ พี ปุ๊บ จากนั้นก็กดหนึ่งรอบนะครับ กด view นะครับ ก็กดไปที่ Android นะครับ อันที่สามนะครับ ปุ๊บ เนี่ย ลบแม่งให้หมดเลยนะ กด อ่าเดี๋ยวผมสอน กดขวาบนสุด จุดสามจุดขวาบนนะครับ กดอันที่หนึ่งนะครับ แล้วก็กดตรงติ๊กถูกนะครับ แล้วกดข้างบนสุดนะครับ ปุ๊บ แล้วคุณก็เลือกครับ ผมไม่เอา ผมจะไม่ลบสองอันนี้ออกเนาะ เดี๋ยวมันจะบั๊ก แล้วก็ ไม่ลบท้องฟ้าออกนะครับ มันเดี๋ยวมันจะบั๊กนะครับ ส่วนที่เหลือผมลบออกให้หมดเลย จากนั้น เอาไอ้ตัด เอาใหม่ เอาใหม่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่า จากนั้นกด กดค้างที่สีเขียวอันไหนก็ได้นะครับ แล้วกด delete ไปนะครับ กด yes ปึ๊บ อ่า มันจะหายหมดอย่างนี้เลยนะครับ กดจุดสองจุด จุดสองจุด จุดสองจุดออกมาให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนกลับเหมือนเดิมครับ เปลี่ยนเป็น โอ บี บี เหมือนเดิมครับ โอ บี บี นี่นะครับ จากนั้นก็กดเข้าไปที่ไฟล์นี้เลยละครับ อ่า กดเข้าไป ปรับ view asset ลบตัวนี้ออกนะครับ ลบตัวเก่าออกนะครับ delete <coughs> พอลบเสร็จแล้วกดตรงรูปบวกครับ กดอันบนนะครับ แล้วก็เลื่อนหา ทำตัวเกมลื่น แล้วก็ อุ้ย แล้วก็กดไปที่ไฟล์ข้างบนเลยนะครับ กดไปปุ๊บ แล้วก็กด add นะครับ รอไป รอไป รอไปปุ๊บ โอเค อย่างนี้กดจุดสองจุด จุดสองจุดออกมาเลยนะครับ จากนั้นก็กดเปลี่ยนเป็น เอ พี เค เหมือนเดิมนะครับ เอ พี เค เรียบร้อยนะครับ อ่า อันนี้ก็ลบออกไป <coughs> เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ตอนนี้มันยังโหลดไม่ได้เนาะ ก็นี่เลย ออกไปนะครับ ไปอีกแอปหนึ่งนะครับ เป็น เอ พี เค Editor นะครับ กดเข้าไป กดอันบนเลยนะครับ อ่า กดไหนวะที่ทำตัวเกมลื่น นี่ กดนี้นะครับ ปุ๊บ แล้วก็ กดเอ่ออันที่สามก็ได้นะครับนะ กดอันที่สาม แล้วผมขอเปลี่ยนชื่อก่อน เปลี่ยนชื่อเป็น เอ เอ็น เค ใส่จุดด้วย อ่ะ เอ เอ็น เค จุด roblox นะ เรียบร้อย แล้วก็กดเซฟนะครับ รอไปนะครับ รอไป รอไป รอไปนะครับ รอไป รอไป ชิวๆนะครับ ชิวๆ
รอไป ไม่เสร็จนะ นานที่ไหนวะ
แล้วกดโอเค เสร็จแล้วนะครับ ก็กดออกมาเข้าไปที่แอปสีเขียวเหมือนเดิมนะครับ ไปหาคำว่า เอ พี เค Editor นะครับ นี่ปุ๊บ กด ที เอ็ม พี นะครับ นี่ก็จะเห็น เอ พี เค ของเรานะครับ ผมขอออกจากแอปนี้ก่อน ก็เห็น เอ พี เค ก็กดติดตั้งไปเลยครับ install ไปเลย นี่นะครับนะ กดติดตั้งไปเลยครับ นี่นะครับ ผมขอกดติดตั้งเลยแล้วกัน นะ อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับนะ กดเสร็จสิ้นปุ๊บ ออกเลย นี่ครับ ได้ละ เอ พี เค จุด roblox นะครับ เอ เอ็น เค นะครับ นี่ เดี๋ยวผมขอตัดคลิปเลยนะครับ ตอนเข้าเกมเลยเนาะ โอเค บาย ตอนนี้ก็อยู่ในเกมที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนดูที่ fast mode นะครับ ผมไม่ได้เปิด fast mode เนาะ โอเค ผมกดเข้าเกมไปเลย ย้ำอีกทีนะครับ ผมไม่ได้เปิด fast mode นะครับ นี่ ดูครับ fast mode ไม่ได้เปิดนะครับ อ่า ดูครับ เป็นไง เป็นไงครับ เนี่ย เป็นไง จริงๆมันจะมีพวกรอยหญ้าอะไรนะครับ เนี่ย มันจะมีพวกรอยหญ้าเนาะ แต่นี้ไม่มีครับ นะ อ่า เห็นไหม ผมบอกแล้ว ผมทำเป็น แต่ผมไม่มีเวลาทำแค่นั้นเอง อ่า ตามนี้นะครับ ก็สำหรับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับนะก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ ถ้าผมมีเวลาเดี๋ยวผมก็แบบมาทำตัวเกมให้เล่นนะเออ ผมแบบ ทำเป็นแหละนะแต่ขี้เกียจ <laughs> ไม่ใช่แล้วหรอกนะครับมันไม่มีเวลานะเออ โอเคก็บ่นมาเยอะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ